มาเข้าเรื่องนะครับวันนี้ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิบัติการฟ้าสางชัตดาวน์กาแล็กซี่ออนไลน์ <laughs> นะแปลเป็นไทยก็คือนะปิด เครือข่ายการพนันออนไลน์นะ นะ ผู้ต้องหาหมายเลขหนึ่งเสี่ยโป้ <laughs> ผมก็รู้จักเสี่ยโป้ดี นะครับเจอกันเจอกันครั้งแรกที่ช่องแปดเจอกันครั้งสุดท้ายที่งานศพ นะงานศพพ่อนะนะคุณพ่อของ พี่ต่อหรือสันทนะนะผมกับสันทนะก็นะรู้จักกันดีพี่ต่อนะฮะก็ไปเจอกัน นะงานนั้นกันชัยก็ไปด้วยผมก็ไปกับหนุ่มกันชัยแล้วก็ นะครับก็ไปร่วมงานศพคุณพ่อของอพี่ต่อหรือนะสันทนะนะครับนะประยูรรัตน์นะครับนะเสี่ยโป้แกก็เป็นนักเลงการพนันแกเปิดตัวชัดเจนว่าแกเป็นนักเล่นการพนัน นะการเล่นการพนันในในประเทศไทยนี่ก็มีนักการพนันเยอะแยะมากมายตำรวจก็มีทนายก็มีทุกอาชีพ เพราะคนไทยมันชอบเล่น นะพลเอกประยุทธ์บอกคนไทยมันชอบเล่นเพราะฉะนั้นเอาร้อยนายกก็แก้ปัญหาบ่อนการพนันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดไปปราบ นะครับนะปราบไม่ได้เพราะว่าคนไทยมันชอบเล่นการพนัน นะครับนะจุกรูนะครับ นะถ้านายกไม่มีปัญญาปราบแม้กระทั่งบ่อนการพนันมันจะไปแก้ปัญหาโควิดได้หรือ ปัญหาปัญหาเศรษฐกิจมันยากกว่าเยอะ มีความสลับซับซ้อนมากกว่าการพนันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ นะครับคุณก็ไปนะนะเปิดบ่อนเช่าสถานที่จ่ายสวยเป็นรายเดือนจบไม่มีอะไรเลยการพนันไม่มีอะไรซับซ้อนเพียงแต่ว่าเงินเนี่ยมันจ่ายทุกเดือน พอมันจ่ายสวยทุกเดือนปุ๊บแกก็ไม่มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนไปกล้าจับกุมเพราะไปจับกุมก็กลายเป็นการเนรคุณต่อนะผู้มีพระคุณเจ้าของบ่อน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเล่าลือกันมาว่าใครจะกล้าไปจับกุมนะ นะส่งให้กินทุกเดือนทุกเดือนจะมาเนรคุณเจ้าของบ่อนได้ยังไงอันนี้เป็นเป็นคำเล่าลือนะ นะส่วนเจ้าเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนรับสวยรับบ่อนก็พี่น้องประชาชนก็ไปคิดกันเอง นะพอพูดไปก็เป็นไง ตำรวจมารอหน้าบ้านแบบผบ.พูดนะผบ.ตร.บอกเนี่ยระวังนะตำรวจจะมารอหน้าบ้านถ้าไม่เลิกอาชีพนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคนรับสวยทุกเดือนรับรายเดือน นะครับรับรายเดือนแล้วใครมันจะไปจับอ่ะ นะนะหนึ่งก็เป็นการเนรคุณกับคนที่เขาส่งเสียเราทุกเดือน เงินพวกนี้บางคนก็เอาไปใช้ในการวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่ง ใครได้เงินจากสวยเยอะก็เอาไปส่งให้กับผู้บังคับบัญชาแล้วก็สามารถเลื่อนตำแหน่งอยากไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ก็ย้ายไปก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่มันสามารถหาเงินหาทองได้จ่ายสวยไปสิบล้าน นะพอเรามีตำแหน่งเราก็เป็นไงถอนทุนแต่ที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี่ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นหน่วยงานใดพอบอกปุ๊บเป็นไงแจ้งความจับ ตำรวจมารอหน้าบ้าน <laughs> คือความจริงมันพูดไม่ได้ ประเทศไทยก็มีหลายเรื่องที่ความจริงพูดไม่ได้ก็ต้องพูดฉลับฉลับไป เราเป็นรายการทนายคลายทุกข์ให้ความรู้ทางกฎหมายให้ข้อคิดกับประชาชน ก็เอาเงินที่ได้จากการ ส่วยต่างๆส่วยการพนันเนี่ยนะครับมันได้ทุกเดือนง่ายๆได้แน่ๆเดือนหนึ่งนะเห็นเขาบอกเนี่ยข่าวลือเป็นพันๆล้านเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยนะครับ เงินพวกนี้ก็เอาไปใช้ในการซื้อขายตำแหน่งก็เจริญก้าวหน้าเป็นใหญ่เป็นโตอยากจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับนะไปเลือกท้องที่ที่มันมี ธุรกิจสีเทามีบ่อนมีซ่องมีหวยใต้ดิน สถานบริการเปิดเกินเวลาแรงงานเถื่อน นะของผิดกฎหมายอะไรต่างๆยาเสพติด นะเราก็สามารถไปเลือกอยู่ใน ท้องที่ที่มันมีผลประโยชน์ นะเราจ่ายไปสิบยี่สิบล้านเราก็ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่กี่เดือนก็คืนทุนแล้วเรานอกนั้นเราก็ทำกำไรนี่คือปัญหา ก็ทำให้เกิดการซื้อขายตำแหน่งวิ่งเต้นวิ่งเต้นต่างๆนะพอมีการซื้อขายตำแหน่งทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินซื้อได้มันก็ซื้อสำนวนการสอบสวน คดีความมีการสืบสวนเสร็จจับกุมปุ๊บมันก็เป็นไงวิ่งเต้นล้มคดี วิ่งเต้นตำรวจวิ่งเต้นอัยการต่างๆเพราะอะไรพอมีเงินเยอะ การดำเนินคดีก็ยากลำบากครับ นะมันก็เป็นไงเปลี่ยนพยานพยานกลับคำให้การวิ่งเต้นสอบสวนแบบช่วยเหลือกันต่างๆมันก็เป็นที่มาคือพอมีเงินมีมีมีส่วยมีอะไรต่างๆมันก็สกปรกไปหมดทั้งกระบวนการ วิ่งเต้นตำรวจวิ่งเต้นอัยการคดีไม่คืบหน้า นะเอ่อตำรวจอาจจะสั่งฟ้องอัยการไม่ฟ้องไปร้องขอความเป็นธรรม นะครับเหมือนกับคดีนายบอสกระทิงแดงก็เหมือนกันนะคดีหลายๆอย่าง นะครับการจับกุมในวันนี้นะครับมีหมายจับจำนวนมาก นะเห็นรวมๆแล้วทุกข้อหาทุกอะไรต่างๆเนี่ยเห็นบอกสามสิบ สามสิบกว่าหมาย การพนันสิบกว่าหมายนะครับมีทั้ง อะไรต่ออะไรอาวุธปืนนะครับ เยอะแยะเยอะนะแล้วมีการจับได้ยาเสพตรงเสพติด อะไรเยอะแยะนะจับซึ่งหน้าจับตามหมายจับหมายจับเก่าหมายจับใหม่หมายค้นเยอะแยะ ทั้งข้อหาตามพรบการพนัน นะครับแล้วก็พรบฟอกเงิน นะนะครับหรืออาจจะมีพรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่า นะมีการร่วมมือกันหลายหน่วยงานนะของตำรวจเนี่ยฮะที่เขาเรียกว่าตำรวจเทคโนโลยี นะกับตำรวจสอบสวนกลางกองปราบก็ร่วมกัน แต่สิ่งสำคัญในวันนี้ไหนๆก็จับแล้วผมอยากให้มีการปิดกั้นนะ นะธนาธรยังมีกระทรวงดีอีไปยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยครับขอให้ปิดกั้น การไลฟ์สดวัคซีนของธนาธรได้นะฮะทำไมการพนันไม่ไปขอปิดกั้นนะครับรัฐมนตรี นะเราจะเก็บไว้ทำไมครับพวกไอ้พนันออนไลน์พวกนี้เนี่ยกรณีเสี่ยโป้หรือกรณีอื่นๆเนี่ย นะครับไม่ใช่เฉพาะกรณีเสี่ยโป้นะ กรณีอื่นๆที่มีโอ้โหเพจพนันออนไลน์ยูทงยูทูบโปรโมทกันเต็มไปหมดอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะทาง Facebook YouTube เยอะแยะ นะเพจอะไรต่ออะไรต่างๆมีพนันออนไลน์ยุนะยูทูบเบอร์เอาพนันออนไลน์ไปโปรโมทได้รับเงินรับทองนะอ่านะยูทูบเบอร์ช่อง อะไรพวกหนังเอ็กหนังโป๊แต่ไม่หมดพวกพนันออนไลน์ทำไมไม่ไปปิดกั้นครับ ปิดกั้นเฉพาะเพจที่ธนาธรพูดถึงเรื่องวัคซีนอย่างเดียวหรือไม่ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากนะครับ นะฮะว่ากระทรวงดีอีต้องใช้พรบคอมพิวเตอร์มาตรา ยี่สิบ นะครับไปเสนอศาลปิดกั้นเพจพนันออนไลน์ให้หมดครับ ก็ธนาธรยังสามารถปิดกั้นได้เลยว่าเนื้อหานั้นนะผิดศีลธรรมทำไมจะทำไม่ได้ นะครับมันผิดการพนันมันผิดศีลธรรมอยู่แล้วผิดกฎหมายผิดศีลธรรม นะครับเว็บโป๊ พรฮับ กระทรวงดียังไประงับการเผยแพร่ได้ทำไมเว็บพนันออนไลน์เช่น นะเว็บเสี่ยโป้เว็บใครตะใครต่างๆที่เป็นข่าวเนี่ยพนันออนไลน์เนี่ย นะเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้เสี่ยโป้ผิดหรือถูกอะไรก็เป็นเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับไปแล้วนะก็ก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองว่าเสี่ยโป้ทำผิดหรือไม่ผิด ยังไงเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องที่ต้องไปสู้กันต่อไปนะ คดีฟอกวงฟอกเงินอะไรเสี่ยโป้ก็ต้องไปสู้คดีของเก่าก็มีอะไรโรงพักอะไรเพชรเกษมหรือไงตามข่าวอะนะแล้วก็สน.บางเขนอะไรต่าง ก็คดีค้างเก่าคดีพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่คืบหน้า ตำรวจสั่งฟ้องมันก็ไปร้องอัยการอัยการก็สอบเพิ่มอัยการก็ร้องขอความเป็นธรรมบางทีก็ไปไง นะสอบสอบเพิ่มสอบเพิ่มไม่รู้กี่ปีกี่ชาติก็ไม่ฟ้องศาล นะเท่าที่ผมทราบมาจากพนักงานสอบสวนจะเป็นงั้นตำรวจอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสั่งฟ้องไปก็ไปติดอัยการ ก็ไม่ฟ้องก็ไปดูนะครับว่ามันมีเงินมีทองมีการวิ่งเต้นมาเกี่ยวข้องหรือไม่ ในชั้นอัยการ บางคนสงสัยเฉพาะตำรวจไปสงสัยอัยการด้วยนะครับว่ามีการวิ่งเต้นล้มคดีอะไรหรือไม่ นะคดีเสี่ยโป้คดีการพนันคดีที่มีเงินทั้งหลายเนี่ยไปไม่ถึงศาลลำบาก นะก็ฝากนะ ทั้งตำรวจทั้งอัยการดูซิว่ามีมีข้าราชการคนไหนไปรับเงินรับทองหรือไม่อย่างไร นะครับสมัยนี้มันนะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าการดำเนินคดีกับคนอย่างเสี่ยโป้นะบ่อนการพนันของผิดกฎหมายเป็นเรื่องยากมันมีที่ปรึกษากฎหมายมีทนายความ คอยชี้แนะชี้นำ นะครับทรัพย์สินก็ไม่ใช่ชื่อมันรถก็ไม่ใช่ชื่อมันตำรวจถาม รถตู้เป็นของใครนะเสี่ยโป้ก็บอกไม่ใช่ของผมนะนะไม่รู้ยืมเพื่อนใช้มาหรือเปล่านะครับอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นชื่อคนอื่นหมดบัญชีชื่อคนอื่น นะครับนะรถทรัพย์สินอาคารต่างๆมันไม่ใช่ชื่อของ ผู้ต้องหา นะเพราะมันมีที่ปรึกษามีทนายความที่คอยให้ความรู้ให้ความปรึกษานะท่านผู้บัญชาการเนี่ยนะท่านผบเนี่ยนะบอกว่าเป็นเรื่องยากในการดำเนินคดีกับพวกนี้มันมีเงินจำนวนมากผลประโยชน์จำนวนมาก มันก็จะมีนะมีทนายที่ปรึกษามาคอยชี้นำ นะครับนะนะครับในการดำเนินคดีเป็นเรื่องยากตำรวจต้องระวังตัว นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง เฟซบุ๊ก เจ็ดพัน คนนะครับอ่า YouTube ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะรวมแล้วก็ แปดพันเก้าร้อย นะครับก็ตีสัก เก้าพัน ครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ นะ ผมฟังแล้วผมเห็นใจนะครับพี่ปัดคนแปดริ้วบ้านเดียวกันเนี่ยฮะผมกับคนแปดริ้วเนี่ยพี่ปัดผบตรเนี่ยเห็นใจท่านท่านบอกว่าใช้เวลารวบรวมสี่เดือนไม่ใช่จับกันง่ายๆนะเครือข่ายพวกนี้มีเงินที่ที่วันนี้ตำรวจแถลงเป็นพันๆล้านเงินมันเยอะ มันมีทั้งบัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีแทงนะบัญชีพักเพื่อจะโอนใช้เงินใช้ทองอะไรต่างโอ้มันยากมีคนเกี่ยวข้องจำนวนมาก นะครับต้องอายัดบัญชีทั้งหมดแล้วเอามาตรวจสอบว่าใครไปเกี่ยวข้องบ้าง นะมันก็มีที่ปรึกษากฎหมายทนายความที่เก่งๆคอยให้ความช่วยเหลือ การดำเนินคดีก็ทำให้ดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ยาก ต้องเห็นใจตำรวจ นะครับมันมันลำบาก นอกจากมีที่ปรึกษากฎหมายแล้วมันก็ยังมีเงิน นะมีคนที่มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลัง นะครับนะซึ่งไม่รู้ว่าการว่าใครอยู่เบื้องหลังเสี่ยโป้หรือยังไงก็ดูกันต่อไปแต่ในชั้นนี้เสี่ยโป้ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับไปแล้วตำรวจค้านประกันตัวก็ต้องไปประกันตัวที่ศาลต่อไป นะครับก็ดูกันต่อไปว่าคดีฟอกเงินซึ่งมีโทษจำคุกสิบปีนะครับเพราะว่าการจัดให้มีการเล่นการพนันทางอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นความผิดมูลฐานตามมาตราสามวง วงเล็บเก้า นะครับมาตราสามวงเล็บเก้า นะครับนะของพรบฟอกเงินสองห้าสี่สองนะครับก็จะมีบทลงโทษถ้าผมจำไม่ผิดก็จำคุกสิบปีตามมาตราหกสิบอะไรประมาณนี้แหละ นะโทษก็สามารถจะยึดทรัพย์เงินทองตึกอาคารรถต่างๆสามารถยึดได้ถึงแม้จะเป็นชื่อคนอื่นก็ยึดได้ นะเพราะมันเป็นการผิดวิสัยที่เราจะยืมรถเพื่อนยืมบ้านเพื่อนมาอยู่นานๆได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะก็ผมคิดว่าตำรวจเขาคงยึดไปหมดอะทุกอย่างทั้งรถทั้งอะไรต่างๆแต่ถามเสี่ยโป้ผมดูในคลิปแล้วก็บอกไม่ใช่รถผมเพราะนั้นการดำเนินคดีก็ยากเขามีที่ปรึกษากฎหมายดีเก่งๆเยอะ คนเก่งก็ต้องไปเป็นที่ปรึกษาให้คนเหล่านี้นะครับ นะเหมือนกับคดีกะละแมเนี้ยนะอันนี้ก็เหมือนกันนะ นะข้อหาเนี่ย โฆษณาโดยไม่รับอนุญาตโฆษณาเกินจริงเขาก็มีทนายเจมส์ครับ นะทนายเจมส์ทนายดาราคอยเป็นที่ปรึกษาอยู่ เวลาแถลงข่าวเขาก็บอกเขาไม่รู้กฎหมายไม่รู้ระเบียบของการโฆษณาเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีกับกับกาละแมตำรวจก็ต้องเป็นไงละเอียดรอบคอบเพราะอะไร เพราะการโฆษณาขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี่ผลประโยชน์มันเยอะ นะก็ยังมีทนายอย่างทนายเจมส์เป็นที่ปรึกษาอีกนะเขาก็จะคอยให้คำปรึกษาว่าอันนี้ควรพูดไม่ควรพูดเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีกาละแมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็ต้องเป็นไงตำรวจก็ต้องเหนื่อยเพราะมีที่ปรึกษากฎหมายมีทนายดังๆเข้าไป นะ คอยให้คำปรึกษาทางกฎหมาย นะครับนะแล้ว